น้ำมันเขาจะออกมาครับผมน้ำมันมะพร้าวจะออกมาแบบจะฉ่ำหมดเลย จะออกมาแบบ จะเป็นมะพร้าวตกมันทั้งลูกอย่างนี้ครับจะดำเมี่ยมอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างนึงคือ ถ้าสมมุติว่าถ้าลูกไหนที่แบบตกมันจัดๆเนี่ย ถ้าเราว่ามันเป็นปาฏิหาริย์จริงอ่ะเราลองเอามาวางข้างนอกและให้อากาศมัน ลมมันโชยหรือว่าอากาศมันโกกได้ครับผมไม่เกิน3วันเหมือนกันมะพร้าวลูกนั้นจะแห้งสนิทแล้วก็จะเป็นมะพร้าวแห้งธรรมดาครับผมอันนี้ก็คือเป็นวัคซีนอย่างหนึ่ง ให้เรา เชื่อในสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์ครับมันไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะอย่างที่ผมแต่ก่อนผมก็หลงว่ามันเป็นปาฏิหาริย์อย่างนู้นอย่างนี้ที่จริง มันไม่ใช่ครับมันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง ผมก็ไม่อยากให้ลูกค้า ของผมในหลายคนโดนหลอก ว่ามะพร้าวตกมันเป็นมีพุทธคุณอย่างงู้นอย่างนี้ ที่จริงมันไม่ใช่ครับผมมันคือหลักการทางวิทยาศาสตร์เราลอง เอาไปศึกษาวิเคราะห์ดูนะครับผม ว่า เราจะได้ไม่เป็นหลงที่เขาโกหกเรา